สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสร้อยเชือกเทียนถักนะครับ อันนี้จะเป็นลายมาคราเม่นะครับผม ยาว 20 นิ้วนะครับ นี่ครับดูลวดลายนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ ขนาดกำลังดีนะครับผมไม่ยาวมากนะครับ กระดุมหลังครับ นี่ครับเป็นกะลาครับ มีถักด้วย เป็นกะลาแล้วก็มีถักงานเข็มด้วยนะครับ โอเค ใครสนใจก็ทักได้นะครับผม เดี๋ยวผม ทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาในไลน์ได้นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 250 บาทนะครับ รวมส่งนะครับตัวนี้ พิเศษเลยนะครับ โอเคครับผม